นำเรียงประวัติของผู้วายชนดังนี้นะคะ คุณแม่สุตตานันทจักร เกิดเมื่อวันที่ สิบสาม เมษายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด ที่บ้านหลักศิลา ตำบลพระกลางทุ่ง อำเภอธาตุพนม จังหวัดนครพนม ปัจจุบันอยู่บ้านเลขที่ เจ็ดสิบสาม หมู่ สิบเอ็ด บ้านนาดอกไม้ ตำบลกุตาใกล้ อำเภอป่าปาก จังหวัดนครพนม เป็นบุตรของพ่อก้า สุขวรรณ และแม่ทุมมาชัยพร แม่สุตตานันทจักร มีพี่น้องด้วยกันทั้งหมด เจ็ดคน หนึ่ง แม่บรรเย็น ฉันทะ เสียชีวิตแล้ว สอง แม่เข็มมาลา สุขวรรณ เสียชีวิตแล้ว สาม แม่สุตตานันทจักร ผู้วายชนในขณะนี้ สี่ พ่อออนมา สุขวรรณ เสียชีวิตแล้ว ห้า แม่วารี สุขวรรณ เสียชีวิตแล้ว หก พ่อทองมี สุขวรรณ เสียชีวิตแล้ว เจ็ด พ่อสิงห์คำ สุขวรรณ ยังมีชีวิตอยู่ คุณแม่สุตตานันทจักร เรียนจบชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ ที่โรงเรียนบ้านหลักศิลา ตำบลพระกลางทุ่ง อำเภอธาตุพนม จังหวัดนครพนม ชีวิตครองเรือน คุณแม่สุตตานันทจักร สมรสครั้งแรก มีบุตรชายหนึ่งคน คือนายสมหมาย ผายทอง ปัจจุบันทำธุรกิจส่วนตัวอยู่ที่กรุงเทพมหานคร ต่อมาคุณแม่สุตตานันทจักร ได้สมรสกับพ่อคำไพนันทจักร มีบุตรธิดาด้วยกันทั้งหมด หกคน หนึ่ง นางกองมีจันทโลลุน สอง นายบุญมานันทจักร สาม นางสุวรรณีนันทจักร สี่ นางสมดีนันทจักร ห้า นางบังออนนันทจักร หก นายน้อยนันทจักร คุณแม่สุตตานันทจักร เป็นคนที่มีจิตใจมั่นคง ร่าเริง โอบอ้อมอารี ฝักใฝ่ในพระพุทธศาสนามาโดยตลอด เป็นบุคคลที่มีศีลธรรม ชอบตักบาตร เข้าวัดฟังธ ธรรม รักษาศีล ทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาตามกำลังและฐานะของตน ที่พึงปฏิบัติได้มาโดยตลอดมิได้ขาด และเป็นที่รักที่เคารพของเหล่าบรรดาลูกหลาน ญาติพี่น้องอย่างเสมอมา วาระสุดท้ายแม่สุตานันทจักร โดยปกติแล้วจะเป็นผู้ที่มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง รวมทั้งมีจิตใจที่ร่าเริงแจ่มใส และเป็นที่พึ่งพาอาศัยของญาติญาติลูกหลาน และเป็นร่มโพล่มไทรของลูกหลาน จนกระทั่งย่างเข้าสู่วัยชรา ร่างกายก็โรยราเสื่อมสภาพตามธรรมชาติ เมื่อประมาณปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า คุณแม่เริ่มมีโรคประจำตัว คือโรคเบาหวาน โรคไตเสื่อม ปวดตามข้อตามตัว ทางลูกญาติพี่น้องก็ได้พาคุณแม่ ไปพบแพทย์อย่างต่อเนื่อง แต่อาการก็ไม่ดีขึ้น มีแต่ทรงตัวและทรุด และในที่สุดก็ทรุดหนักลงเรื่อยๆ และเมื่อช่วงเดือนสิงหาที่ผ่านมา อาการของคุณแม่สุตากลับมาทรุดหนักอีกครั้ง ทางลูกหลานจึงนำไปพบกับแพทย์ที่โรงพยาบาลปาปาด แต่เนื่องจากคุณแม่เป็นโรคไตเสื่อมระยะที่สี่ ทางแพทย์จึงแนะทางแพทย์หมดหนทางรักษาได้ และได้แนะนำให้ลูกหลาน พาคุณแม่กลับมารักษาตามอาการที่บ้านเกิด จนในที่สุดร่างกายของคุณแม่สุตาก็ไม่ตอบสนองต่อการรักษาใดๆ และในที่สุดคุณแม่สุตานันทจักรก็ได้สละร่างกายลงด้วยอาการสงบ ในวันที่ สอง ตุลาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบห้านาฬิกาสิบห้านาที สิริอายุได้ แปดสิบแปด ปี ยังสร้างความโศกเศร้าเสียใจกับลูกหลานและญาติพี่น้องเป็นอย่างยิ่ง ธรรมดาของสังขารคือการดับ ไม่มีกับคือเป็นเช่นลมหวน เป็นของจริงจงจำอย่าคร่ำครวญ สิ่งที่ควรเร่งทำคือกรรมดี
มาบัดนี้แม่จากลูกไปแล้ว เหมือนดวงแก้วส่องทางสว่างไสว ลอยละล่องส่องฟ้าสู่แดนไกล สุดจะไขว่คว้าถึงดึงกลับมาคืน ชีวิตต่อแต่นี้ไม่มีแม่ เหลือเพียงแต่ความเหงาเศร้าสุดฝืน น้ำตาเอ่อล้นไหลในทุกคืน ลืมตาตื่นคราใดหลับไม่ลง จงไปดีมีสุขเถิดคุณแม่ จงพบแต่ความสุขดังประสงค์ เกิดเป็นเทพบนสวรรค์มั่นยืนยง ลูกจะส่งกุศลให้ไปหนุนนำ เพื่อเป็นการน้อมรำลึกถึงคุณงามความดี และเป็นการน้อมนำส่งดวงวิญญาณของคุณแม่สุตาผู้วายชนให้ไปสู่สุคติภพ กระผมขอเรียนเชิญทุกท่าน นั่งประนมมืออยู่ในอาการสงบประมาณหนึ่งนาที ขอกราบเรียนเชิญครับ กายกัมมัง วจีกัมมัง มโนกัมมัง สัพพะปาปัง วินาเสติ บาปอันใด กรรมอันใด ไม่ว่าจะด้วยกาย วาจา หรือใจ ที่พวกเราได้เคยล่วงเกินต่อคุณแม่สุตานันทจักรเมื่อครั้งที่ท่านยังมีชีวิตอยู่ ไม่ว่าจะด้วยเจตนาหรือหาเจตนาไม่ได้ ขอให้คุณแม่สุตานันทจักรผู้วายชนได้อโหสิกรรมต่อพวกเราด้วย และถ้าหากว่าบาปอันใดกรรมอันใด ไม่ว่าจะด้วยกายวาจา หรือใจ ที่คุณแม่สุตานันทจักรผู้วายชน ได้เคยกระทำล่วงเกินต่อพวกเรา ไม่ว่าจะด้วยเจตนาหรือหาเจตนามิได้ พวกเราก็ขออโหสิกรรมต่อดวงวิญญาณของท่าน เพื่อให้ดวงวิญญาณของท่านนั้นเป็นดวงวิญญาณที่บริสุทธิ์ และสิงสถิตอยู่ในสุคติภพภาคหน้าโน้นเทิน ด้วยเดชอำนาจบุญกุศลทั้งปวงที่คุณแม่สุตานันทจักรได้เคยกระทำเมื่อครั้งที่ท่านยังมีชีวิตอยู่ และด้วยบุญกุศลที่พวกเราทั้งหลายที่ได้กระทำร่วมกันกระทำในวันนี้จงเป็นพลวปัจจัยหนุนนำส่งดวงวิญญาณของท่านให้ไปสู่สุคติภพ ขอกราบขอบพระคุณทุกท่าน และขอเรียนเชิญวางมือลงครับ เป็นความประสงค์ของทางเจ้าภาพ ที่ท่านผู้มีเกียรติทั้งสองท่านมาร่วมงานพร้อมกัน